ใครให้กู้ยืมไปนะครับ โดยไม่มีสัญญาไม่มีอะไรเลย ขอแนะนำนะครับว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกับลูกหนี้ แต่ลองให้คุยกับเขาดีๆ เขาน่าจะสำนึกกับเราบ้างในบางคนนะครับ ที่เราให้ความช่วยเหลือเขากรณีที่เขาเนี่ยเดือดร้อนและไม่มีเงิน ก็ตกลงกับเขาทำหนังสือรับสภาพหนี้ครับ หลักๆ ในการทำหนังสือรับสภาพหนี้คือ ลูกหนี้ยอมรับว่าเป็นหนี้เจ้าหนี้จริงในจำนวนเท่าไหร่ เอาไปครบถ้วนหรือหลายครั้งหลายคราวอะไรก็ว่ากันไป และยอมที่จะผ่อนชำระเงินให้กับเจ้าหนี้เป็นรายงวด งวดละไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ แล้วก็ชำระทุกวันที่อะไร งวดแรกวันที่อะไร เดือนถัดไปวันที่เท่าไหร่ งวดสุดท้ายวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าทำอย่างนี้ชัดเจนปุ๊บแล้วเขาผิดนัดกับเรา เราค่อยเอามาฟ้องคดีเจ้าหนี้จำไว้นะครับ หนังสือรับสภาพหนี้นะ อย่าไปทำกู้ยืมย้อนหลังทนายกรไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสัญญากู้มันจะเขียนชัดเจนว่า ผู้กู้กู้เงินจากเจ้าหนี้ในวันนี้ ซึ่งวันนั้นไม่มีการส่งมอบเงินจริงเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นที่ลูกหนี้เอามาสู้คดี และเจ้าหนี้อาจจะเจ็บตัวได้ ยังไงทนายกรก็ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ ถ้าอยากปรึกษาทนายกรเบื้องต้นโทรที่เบอร์ 0971308451 ครับ ถ้าทักแชทมาก็จะตอบช้านิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ